ถ้ารู้วิธีการเติมบุญ
อืม
จะไม่มีวันตกต่ำเลยอันนี้หลวงพ่อพุธบอกนะคะหลวงพ่อพุธวัดป่าสาลวัน
ครับ
แล้วท่านบอกวิธีการที่จะรักษาบุญง่ายที่สุดที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็ทำได้ แทบไม่ต้องไปวัดเลยแทบไม่ต้องใส่บาตรเลยแต่ท่านไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราไปวัดไม่ให้เราใส่บาตรนะคะความหมายของท่านคือการเติมบุญเหมือนเวลาเราไปวัด
ครับ ที่บ้านก็ทำได้
เหมือนเราไปวัดเราเติมเงินพันสมมุตินะ
อืม ครับ
สมมุติว่าเรามีกระปุกออมสินการไปวัดของเราก็เหมือนการเติมเงินพันแต่การอยู่บ้าน ไม่ได้ไปวัดไม่ได้ออกไปใส่บาตรไม่ได้ทำบุญที่อื่นอ่ะมันออกไปไม่ได้มันติดโควิดหรือว่ามันวิกนู่นนี่นั่น ท่านก็บอกก็เติมแบงค์20ไปก่อนสิเติมไปเรื่อยๆมันก็ถึงพันอ่ะแบบนี้แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปวัด อ่ะก็สะสมแบงค์พันมีโอกาสได้สร้างพระสะสมแบงค์500มีโอกาสได้ให้เงินพ่อแม่สะสมแบงค์หมื่น ทุกคน เป็นปึก มีโอกาสได้แบบตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บุญคุณคนที่เป็นครูบาอาจารย์ตอบแทนบุญคุณคนที่มีพระคุณ เป็นการหยอดเงินแสนเห็นไหม ท่านก็บอกว่าการที่เราอยู่บ้าน สมมุตินะคะมันมีแบงค์มันมีเหรียญ1 บาท5 บาท10 บาท อะไรแบบเนี้ย ท่านบอกว่าอยากเติมแบงค์20อ่ะ แล้วแบบเติมเติมเติมอย่างทีๆแป๊บเดียวมันก็ถึงแบงค์พันแบงค์หมื่นแบงค์แสนนะทุกคนก็คือเป็นปึก
อืม
แต่เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอท่านแนะนำค่ะอันแล้วเอามาบอกต่อท่านบอกว่าให้สวดอิติปิโสเกินอายุ1จบ
นั่น
ทุกคนแม้คุณจะไม่สวดอะไรเลยแค่นะโมตัสสะกับอรหังสัมมาสมมุตินะคะ
มาถูกทาง อืมอืม
นะโมตัสสะเสร็จอรหังสัมมาเสร็จแล้วสวดอิติปิโสเกินอายุ1ปีทุกคนทรัพย์ในอดีตจะงอก
นั่น
บุญที่คุณอะที่มันใกล้จะหมดจากชาติที่แล้วอะค่ะมันจะเริ่มเติมไปทีละ20 20 20มันจะทำให้ใครที่จะมาหักหลังคุณมันก็จะหายไป
เออจริงจริงจริง โครับ
คุณจะเจออุบัติเหตุคุณก็จะไม่เจอคุณจะแคล้วคลาดอันนี้หลวงพ่อพุธบอกจริง
สาธุทุกคนจริงจริง จริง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 